ของนักกีฬาของวัด
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
ที่จะเป็นอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
เป็นเป็นถ้วยก็ได้
นี่คน
โอ้โหนะตื่นเต้นอะไรกันนะฮะมาลุ้นมาลุ้นนะฮะโอ้
ย่าชีจะไปหรือเปล่า
ไปด้วยกันเลย
ฮะ
ยาชิ
จัก
ไปไหม
ให้ไปก็ไปให้อยู่ก็อยู่แล้วแต่
แกไม่ได้ไปก็ไม่ต้องจับ
จะไปไปก็ไปให้อยู่ก็อยู่
อิ๊ว
มันคือยันแล้ว
อันนี้คือที่มีตัวเลข
นี่นะคะก็จะมีจับ
ตอนนี้จะเอา
ฉลาก
มีตัวเลข
ที่ไม่มีตัวเลข
เสื้อ
ที่มีตัวเลข
เราก็จะพับไปด้วยกัน
ที่เรามีแค่ห้าตัวนะคะทุกคนแล้ว
อืม
เออ
มีคนยูทูบเบอร์
ตัวเลขป้าก็บอกหนึ่งสองสามจับห้าคนก็ได้พอดีเลย
เราจับ จับหวยแอร์ไอออได้ไหมไอ้กำลังมา กำลังมาถึงไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นะฮะเป็นเสื้อ กีฬาสีสวยนะฮะ
ตอนนี้เสื้อเรามี
เขียว
มีห้าเหลือใคร
ไซส์ M
เหนียวซับ
ยังไม่มี มีเสือจิโกมืดย่าชิพี่แอน
ปุ๊
เอ่อปุ๊ป้าดา
ไปในบ้าน ในบ้าน
ป้าในบ้านแปดคน้
ไอ นั่นด้วยแล้ว
จ่าเอ็ม
เออลุงลุงพันนับยัง
เก้า สิบลุงพัน
อืมอันนี้
สิบคนอ่ะเด็กเบอร์หนึ่ง
อ่ะผสมเลย
สิบคนใครจะได้
เหลือกี่ตัวครับ
เหลืออยู่ไซส์
เฮ้ยห้าตัว
เอ็กซ์ แอล สาม
อ่า
ไซส์ M สอง
พี่ไอเขียนอ่ะมือเปล่าได้ไหม
อื
ค่ะเนี่ยเนี่ยจะพับ
ม
น่าจะครบไหมเนี่ยครบไหม
มือเปล่ารวมกันเลยจะพับรวมกันเลย
น่าจะครบใช่ไหม
อ่ะมาลุ้นกันนะฮะ
อ้าวไอ้มือกับที่โกยังไม่ตื่นไม่ต้องจับแล้วมั้งเนี่ย
สิบคนเนาะ อืม
ได้ชี้
นะคะ
ฉันมีดวงให้ฮะ
ตอนนี้ก็เกิดมีการจับฉลากกันขึ้นมาแล้วนะคะ
โทรปลุกไหม ไอ้ไอ้อ้อไอ้แอมถึงไหนแล้ววะเนี่ยจะจับเขาไหม ไม่เป็นไรยังนี้ด้วยไง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว ไอ้มือกับที่โกไม่จับใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อน
จะปลุกเข้ามาก่อน มันมีอยู่แค่นี้นะคะทุกคน
ป้าจับโลดจิโกกับมือก็จับโลด
เอาจับเลยจับให้เลยบอก
จับแทนไปเลย
เอาจับให้เลย
ครับ
อืมลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันเด้อพี่น้อง
นี่ ตอนนี้ไม่มีเบอร์มีแค่ลุงพลป้าแตนตอนนี้น่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อน
นี่
นี่ไง
นี
นี่เสื้อสวยเสื้อสวย
แต่ว่านัก่นักกีฬาเขาจะมีเบอร์ข้างหลังด้วยแล้วก็มีนี่ด้วย
อ่า ครับ
เสื้อสวยมากเลยนะทุกคน
โอเคแต่เนี่ย ยูทูบเบอร์สายเพราะว่ามันมีแค่นี้ไปฉุกเฉินเมื่อวานมาพี่แอนมา
อ่า
โอเค
จับ พยาว โอเคเห็นมาแล้วพี่แอนเห็นมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ พี่แอนเห็น ต้องเอาขึ้นขนาดนี้นะ โหเสื้อเลย
เอามันย้อนมันย้อนอ๋อไม่ย้อนหน่อยติ
เออ
เออ
มามา อ่ะใครจะมาจับก่อน
ไปปุ๊ หน่วย ไปเลยบ่
เอามานะ
มาก่อนได้ก่อน
แต่มันมีเบอร์ เอ็กซ์ แอล กับเบอร์ เอ็ม นั่นอยู่นี่น่ะ
เร็ว
เอา
ลุ้นลุ้นใครจะจับก่อนลุ้น
อ่าลุ้น
จับก่อนได้ก่อนจะสตาร์
เออเร็ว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 
มาลุ้นด้วยกันตื่นเต้นตื่นเต้นคุณผู้ชม
อ่ะแกะ
เร็วปะดาเร็วเร็ว
ไปอ่ะได้พยาบาลได้
เฮ้ย โอ้ โอ้มากับน้องมากับดวงหรือจ้าน้อง
โอ้เบอร์หนึ่งด้วย
ไม่ใช่
โอ้
โอ้ได้เบอร์หนึ่ง
เบอร์
โอ
ด้วย
หนึ่ง้
อ่ะตัว
ย
โอ้
นี้แหละพอดี
พอดีเลย
อันที่สอง
เบอร์เบอร์ เอ็ม ตัวนี้
เอาเร็ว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 
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ดวงมันกำลังไล่ดวงกำลังไล่
ของมัน
โอ
มา
ของมันมีน้อย
้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ของมันมีน้อย
โอ้ยทำไมดำจังอ่ะ
เออ
ทำไมมันเป็นโล่งๆเสือเสือเป็นโล่ง
ฉลากดำดำ
เสือ
เด้อ
เสือไม่ได้
ว่าแล้วฉลากดำปีเลยอ่ะ
อ่ะโป๊ะอ่ะโป๊ะไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปโป๊ะไปเฮ้ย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 เอาเชียร์หน่อย
เฮ้ ย อดเลย
เสื้อมีห้าตัว
เชียร์หน่อยพวกเราเฮ้ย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 
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกงบงบไม่พอมีห้าตัว
มีห้าตัวงบไปพอ
โอ้ยอย่างนี้สนุกดีเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเหมือนเหมือนตามไปเสือไปยังไงไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อ้า ก็ฉลากดำไงดูดูข้างหลังมันดำปีเลย
บอกแล้วใคร
เฮ้
ใครจับก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะเนี่ยอย่าบอกนะมันได้ไอ้คนที่นอนไม่ตื่นอ่ะ
ย
ข้ามากับดวง
โอ้
ข้ามากับ
เออ
ย
ดวง
ป่าไทยบ้านนะดวงดีมากเลยนะ
อ่ะพี่เอ็น
ดำอีกแล้วโอ้
พี่เอ็นเป็นคนจัดนะ
ย
เอ้าพี่เอ็นมีรอยรอบปากกา
เอาเหรอ
เขาเป็นคนจัด โอ้ได้เบอร์สองเหมือนเรียงเลย
โอ้
ป้าในบ้านเบอร์หนึ่งพี่เอ็นได้เบอร์สองคน
เออเรียงไปเลยอ่ะ
เหมือนเรียงเหมือนเรียงเลยนะ
นี่
ไม่อันนี้ไอ้ดู
อ้าลุ้นกันขนาดเลยอ่ะ
ไปเลือกเบอร์เลือกเบอร์ขนลุกขนลุก
อุ้ย
ลุ้น
อย่าชี้
อุ้ยจริง
เลยเลยอ่ะ
นะคะ
คนลุกจริงเลยดู
อ้าวจริง
ดู
โอ
คนลุกจ้ริงเลยดู
ชิเลอร์มันอยู่ดอลเลอร์เดี๋ยวนี้
อ้าวมันอยู่เหรอ
นี่
ย่ายังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้
ของย่ายังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ตัว มันเลยสามตัวโอ้เหลืออีกสาม
นี่ฮะ
สามตัวลุ้นลุ้น
ตัว
นี่นี่มัน
ลุ้นนะคะเอฟ ซี ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยดูเสือคนลุกจนดู
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ้าว
ดู
ยาชี
นี่
อ่ะ
มีรอยปากกานะ
ได้
เฮ้ย
ได้บ่
อ้าว
ย่ามาใกล้ๆเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ได้เบอร์ห้า
โอ้
เอาไว้ให้ลูกสาวแล้วไหน
เอาไปให้ลูกสาว
โอ้เขามากับดวงจริงเขามากับดวงจริง
ไหนลูกสาวเอาเบอร์ใหญ่ๆเลย อ่ะป้าจับให้หน่อยจับให้ป้า
อ่ะพี่
ๆเฮ้ย
ดาหน่อย
แอมมาจับเอง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยป้า
มาจับ
เฮ้ย
ดา
เอง
เฮ้ย
ป้าดาไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ
นะเหลือสองตัวเหลือเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
M กับเบอร์ เอ็กซ์ แอล
เบอร์นี้แหละเฮ้ยแย่เนาะ
เออมัน L ตัวใหญ่มันจะ
โอ้ ม
M อะไรดอก
ขอให้ได้ขอให้ได้เด้อดีไว้ให้ลูกสาว
โอ้ใช้คาถาแล้วใช้คาถาแล้วพี่น้อง เขาใช้คาถาแล้ว
ให้เขาไป ใช้คาถาใช้คาถา
โอ้ย
อ้าวเบอร์ดำอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดำ
มันดำทุกอัน
<laughs> จริงเหรอดำทุกอันเหรอ
เออ
โอ้ ว่าแล้วค่อยไม่มีดวงค่อยถึงบอกให้ป้าจับให้
วิ ว ดาด้าดาด้า
ว้า ป้าไทยบ้านโล่ง
ดาด้า
ฮะ
ป้าไทยบ้านโล่งเสือโล่ง
ค่อยบอกแล้วว่าค่อยไม่ไม่มีดวง
ฮะ
ต้องอาศัยดวงคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่โกกับเมื่อใจเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เหลือกี่คนน่ะ
ปุ๊เสือ
เหลืออยู่สี่คน
ป้าดาไปแล้วนะฮะ
บ่าวมืดจิโกจ่าเอ็ม
ได้ป้าจะบ้านแอน
ค่อยจำให้ลูกค่อยนะลูก
อ๋อจับให้ลูกชายเหรอ
เอา ยาชีจับให้ลูกชายอ่ะ
เอาทำให้ลูกชาย
เอาให้มัน
สามชื่อสองตัวโอ้
เอาละสองตัว
เฮ้ย
โหย
ลุ้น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 
อ่ะอันนี้แหละ
เอาแกะเลยเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยบ่ได้เขามันบ่มีดวง
มันไม่ได้มันร้อน
อ้า
ไม่ได้จ่าเอ็มไหนอ่ะ
ไม่ได้ลูกค่อยไม่ได้
จ่าเอ็ม
บ่าวมืดดวงกุดแล
อ่ะจับไหมจ่าเอ็มไหมจับไหมจ่าเอ็ม
เอ็
้
ไหม
มไทยมันนอกจิโก
ว
เออ
อ่ะป้า
เออ
อ๋อเหลือสี่
จับ
เดี๋ยวจิโกจะเมียมาเหรอ
คนเหรอ
เออมามามา
อ๋อ
เมียมาไม่ยอมออกมาเลยบอก
อ้า
อ้าว
ว สละสิทธิ์
โดนแซวอีกแล้ว
เอ็มนะเอ็มเนี่ย
เออ เอ็มไปไหนเนี่ย
เอ็มก็อยู่ด้านหน้า
อาจารย์เอ็ม ก็เสียเวลาป้าจับให้แล้วกัน
ป้าป้าป้าจับให้จ่าเอ็มมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถือผักมา
มาเร็วๆจ่าเอ็มเร็วๆ
ไป
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนั่นจ่าเอ็มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอา
เอามามาจับเองมาจับเอง
เอ็มแล้วแล้ว
เอาวิ่งหน่อย จะครบแปดนาทีแล้ววิ่งหน่อย
เอ็มแล้วจะครบแปดนาทีแล้วล่ะ
เร็วจับเสื้อ
เร็วเร็ว
มาแล้วพี่น้อง มาจับเสื้อจับเสื้อลุ้นเสื้อเร็วๆมีน้อย
เสื้อเชียร์กีฬา
เสื้อมีน้อยเสื้อมีน้อย
ทีมลุงพลป้าแตน
มันมีแล้วเพราะมันมีลายแค่นี้ เพราะว่าสั่งเยอะกว่านี้อยู่แต่เป็นแม่แขนกด
จ้า เอาลุ้นจ่าเอ็มต่อนะ โอ้โหลุ้นระทึกจริงๆเลยพี่
ดูดูดวงคนมาเสาร์อาทิตย์จะเป็นยังไง
เออเออ
เอ
คนมาเสาร์อาทิตย์เป็นยังไง
อ
ดวงคนอยู่ไม่ได้เนี่ยคิด
เออ
ดวงมาแรง
ดูอ่ะ
สองกันนะ
น่าจะดวงมาแรงนะเนี่ย
เฮ้ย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 
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขามาเขามากับดวง
เฮ้ย
อ้าว
เขามากับดวง
โอ้ย
โอ้ได้เบอร์สาม
โอ้
โอ้
มากับดวง ได้เบอร์สาม
เลือกเลือกเลือกเสื้อเลือกเสื้อ
มันมีแค่ M กับเอ็กซ์ แอล สองตัว
โอ
เออจากเอ็มใส่เสื้อเบอร์ เอ็ม
ใส่ได้เหรอ
้ย
ใช่เหรอ
ได้
เอ็มลองใส่ดูก่อนนะ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เดี๋ยวจะแน่น นะลองใส่ดูก่อน
body body fit
เหลือไทยมันนอกกับที่โก
โอ้
เดี๋ยวป้าจับไว้กัน
เอาแล้วเหลือตัวหนึ่งลุ้นลุ้น
ไทยมันนอกกับที่โกเดี๋ยวป้าจับไว้กันเนาะ
อ่า
จ้าจ้า
ง่ายเลย
เพราะมันมันจับแค่คนเดียว
เอาคนเดียว
อ่าอีกคนหนึ่งไม่ต้องจับอยู่แล้ว
จ้า เมน
เฉลยออกมา
เร็ว
เอ้ยต้องชื่อใครต้องระบุชื่อก่อน
ต้องระบุชื่อก่อน
ชื่อชื่อใคร
ใครดีวะ
จิโกจิโกแล้วกัน
ที่โกแล้วกัน
อ่า
เออ
พี่โก
อ่าระบุชื่อจิโกนะจับนี้ได้คือเฮ้ย
คือคือ
เฮ้ยเฮ้ย
คือ
เฮ้ย
ก็ว่าแล้วคนขี้เกียจตื่นเช้ามันจะไม่ค่อยมากับดวง
อ้าว
ว้ายจิโก จิโกว่างนะ
เอ
ว่างเปล้่า
ยจิโกไม่ได้นะ เอฟ ซี
เพราะไทยบ้านนอก
พันนี่มากับดวง
เอาแล้ว
เออ
เอาลุงพันธุ์อีกแล้วลุงพันธุ์ เออ
นะฮะ
ไม่ต้องหาอะไรทำมันนอกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องงงเลยนะฮะ
เว้ ยสรุปแล้วก็คือ
ก็เหลือเบอร์สุดท้ายเบอร์สี่ก็
เออได้ได้คุณพันธุ์แล้ว
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เป็นของ
หมด
อ่า
ไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมนะอ่านะ
แล้วค่ะ
ที่เราที่เราไม่เอาเสื้อมาเยอะเพราะว่าจับสลากนี่แหละทุกคน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ
โว้
อืม
แต่จริงๆเขามีแค่นี้เมื่อวานนี้ไปดูเยอะอยู่
ครับผม
แต่มีแขนกุด
อืมไม่
ก็เลยแบบโอ้ไม่
แม่
เอาเนาะแคนกุด
เอาดีกว่า
แม่ดาจำได้นะเสือตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆ
อืม
ถ้าแขนกุดจะ
นักเรียนก็เหมือนกัน
ไม่เคยดวง
เป็นนักกีฬาบาสประมาณนี้โอเค
เวลาจับสลาก ชุดนักเรียนนะ
ดวงไม่มีกับเขา
เรียบร้อยนี่เป็นของลุงพันธุ์นะจ๊ะ
ไม่เคยได้สักครั้งเลย จับสลากอะไรก็ตามไม่
อืม
มันมีน้อยต้องจับฉลากเอา
ไม่เคยมีดวง
ครับสนุกดีฮะสนุกสนานสีสัน
อย่านะ
สนุกสนาน
อย่าไปร้องเพลงอีกนะร้องเพลงว่าฉลากแค่เสื้อห้าตัวอย่าไปร้องเพลงนะ
เออ
จับฉลาก
<laughs>